สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมาลงให้วันละสี่คลิปนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะจะมาลงหุ้นไทยให้วันละสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็ให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับว่าหุ้นไทยเป็นยังไง อันนี้หุ้นไทยช่องเก้านะครับเน้นที่ช่องเก้านะไม่ใช่ช่องตลาดนะ แต่ถ้าใครจะนำไปใช้ที่ต้องตลาดก็พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ อ่ะแนวทางเป็นยังไงมาดูบ้างวันนี้ แทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ อ่าหุ้นไทยเช้าออก สิบโมงห้านาทีนะครับ เด่นบนนะครับเน้นบนนะครับอันนี้นะหกเจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่หกเจ็ดแปดนะ สำหรับการล่างด้วยนะครับหกเจ็ดแปดนะครับเผื่อมันมาเด้งบนล่างนะครับคนที่ มีโอกาสได้สองประตูก็ ก็โชคดีไปส่วนพี่น้องทางภาคใต้ได้ประตูเดียวเองบนอย่างเดียวประมาณนี้นะครับ ก็ เลือกเลือกดูกันแล้วกันนะครับแต่ขอเน้นที่หกเจ็ดแปดนะใครชอบเก้ากับศูนย์ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ดสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม เก้าหกหกเก้า ศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง สองหกหกสอง สามหกหกสามนะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะ ส่วนชุดวินนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดนะครับ เอามาจากไหนเหรอศูนย์นี่นะนี่ไงศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามอ่าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ด เก้าก็เอามาจากตัวนี้เลยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหกเจ็ดแปดนะอาจจะเอาวินเนี่ยวินตรงเนี้ย เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่มาวินกันก็ได้นะครับ อืมวินกันไปกลับ บนล่างนะอืม ครับประมาณนี้นะครับ หุ้นไทยเช้านะครับอืม หุ้นไทยเช้า ดูใกล้ๆหน่อยไหม อืมสามนี้แหละ อืม วงกลมนี่คือคือเด่นหน่อยว่างั้นเถอะ อ่าใครใครชอบก็จัดไป ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอ่าอ่า มานี้นะครับ รูดก็จะรูดที่ เจ็ดกับหก ครับส่วนแปดในพิจารณาอยู่นะครับ อ่าบนนะครับบนนะอ่า ตามประมาณนี้หุ้นไทยเช้า สิบโมงห้านาทีนะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนชอบคอยจัดนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงลองท้องไว้ก่อนถ้าอะไรก็ดีหมดเนาะอ่าครับประมาณนั้นนะครับขอให้โชคดีโชคดีประเดิมเริ่มแรกดีๆมันก็จะดีทั้งวันนั่นแหละวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ